สิบบาทเอาจริงๆก็ได้ไม่ได้หลอกนั่นนี่
ยี่สิบบาทจริงอะ
เออจากห้าร้อยแล้ว ลดไปยี่สิบบาท
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนไปลดอะเอาจริงๆแล้วนะ
อุ๊ย ตัวใหม่ตกใจเลย
ชักกี้เหรอ
ใช่
ตัวมันเตี้ยด้วยอะ
แล้วมัน
มันแพ้
มันทำ
มันแพ้วิ่งวนเฟิร์นเฟิร์นตามมันวิ่งวนไอ้ตรงนั้นอะตรงรั้ว
อืมมันไปไหนแล้วไม่รู้
มันแพ้วิ่งวน
มาหาเราอะ
ลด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  ก็มึงเอาผมไงเฮ้ยไม่ใช่
ไปไหนไม่รู้อะ
เฟิร์นละไหนล่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเจอผม เฮ้ยมันไล่เฟิร์นว่ะ
ไม่ใครหนูอยู่นี่
เอา
ไล่พี่นะ
เจอผู้ใหญ่เหรอะเจอผู้ใหญ่
ก็ใหญ่
อุ้ยแม่งแม่นจังวะ
เฮ้ยล้มไวเกิน
แม่นชิบหายเลย
มันมันพุ่งมันพุ่งถ้าทางตรงนะพี่ หนีไม่หนีไม่พ้นเพราะมันพุ่ง
คิดว่าไม่โดนเหมือนปิงอะเมื่อกี้
มันพุ่ง
ไอ้กิ๊กนี่ก่อนตัวเองเลย
ไม่หนูติดโนวันอ่ะอะไรอ่ะ
เปิดแล้วไง
เฟิร์นเฟิร์นเป็นขาเฟิร์นระวังนะเฟิร์นเป็นขา
เปิดแล้วไงโอ้ นะ เฮ้ยทำไมมันพุ่งแล้วมันโค้งอ่ะ
แม็กออน
โอ้โหล้มว่ะ รอบวนไม่ถนัด
ที่มีปลดเองวะ
มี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  ถ้าปกติไอ้ตรงนี้มันมีไหมรอบวนตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาต่อให้เดี๋ยวเอาต่อให้เดี๋ยวเอาต่อให้
มันมันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเอาต่อให้แล้วเนี่ย
มันจะเอาพี่ไฟ
มาไหนแล้วอะ
พี่ไฟหลังหลังพี่
อุ้ย
เฮ้ยหลังเหรอไม่ใช่
ชิบหายละ
โอ้ย
เดี๋ยวนะแล้วหนูติดโนวันแล้วทำไมหนูไม่ล้มอ่ะ
โนวันหายหรอ
มันหมดหรือเปล่า
หนึ่งไม้รอบหนึ่งไม้รอบเพิร์น มันจะเอาเฟิร์นไม่ได้หรอมันจะพุ่งนะ พี่เต้อยู่ไหน
มันแพ้รอบวนนะมันแพ้รอบวนมันแพ้รอบวน
เดี๋ยวเดี๋ยว ล้มไม้แล้วตาบอดด้วยอะไรเนี่ย
perk ของมัน
แสดงว่ามันใส่ perk ของมันครบเซตเลยนะ
เออแล้วเขาเป็นขาด้วยไงประเด็น
เค้กปั่นอยู่ไหน
ผมปั่นอยู่ตรงกลาง
กระจายปั่นก็ได้
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไอ้นี่ไล่สุด
ไล่สุดเลย
เฟิร์นอยู่ตรงไหน
นี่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 ตรงบล็อกอยู่ตรงบล็อกอยู่ตรงบล็อกอยู่
บล็อกละ
ไอพี่ไม้วิ่งมาหาผมตรงกลางเลยพี่เดี๋ยวผม
บล็อกแล้วบล็อกบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
รถบัตรลัดรถบัตรลัดรถบัตรลัด
มันไล่ต่อเลย
ไล่พี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไล่เฟิร์น
พี่พี่พี่มาตรงกลางนี่พี่พี่มาตรงกลางกับผมนี่ให้
นี่นี่
โอเคโอเค ไม่ได้เอาเข็มมาด้วยมาด้วยลูเอสนะ พุ่งมาวะ
ที่ถึงเป้าหมายนี่หว่า
นี่
เฟิร์นอยู่ไหนเฟิร์นอยู่ไหน
มันถีบไม้อยู่มันทำลายไม้
ตรง อยู่ตรงมาเลยเอ้า
ไหนตรงมาเลย
อยู่ตรง ใครอะมาไล่ใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยตาบอด ตาบอด
ไล่พี่เต้ไล่พี่เต้
ซ้ำเครื่องเดิมให้อยู่
มันอยู่บ้านเล็ก
นี่อยู่ฝั่ง ฝั่งที่ว่ามันเป็นโขดหินแล้วมีร่องอยู่ตรงกลาง หินใหญ่
มันตัวเตี้ยมองยาก
ๆทางมันใหญ่ฝั่ง ลงศพอ่ะ
บ้านใหญ่นะบ้านใหญ่ตู้เข้าบ้านใหญ่ตู้เข้าบ้านใหญ่ตู้เข้าบ้านใหญ่
ที่มันจะมี
หลุดแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
อ่า
ไม่เอาไม่
ไม่เอา
ตรงมาตรงมาตรงมา
เอาไม่เอาไม่เอา
เดินไปไหนนะ
ไม่เอา
แต่เต้อยู่ไหนอยู่ข้างบนใช่ไหมเราไปฮิวให้
พี่เต้โดนไล่อยู่พี่จะหิวได้ไง
เอาโดนไล่ต่อเหรอ มันสเตลเลยเมื่อกี้
มันมีโทเทมไฟด้วยในบ้านนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปถอน
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
วิ่งออกมา
บล็อกหน่อยไฟบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ เฮ้ยมันดักมันดักมันดักเต้มันดักระวังระวังระวัง
เอ๊ะเดี๋ยวเข้ามาตรงเราเลยวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนเต้มันดัก ไม่ทันวะ
มีไม้ปะมีไม้ปะ
ที่ดัก
อ๋อเดินถอนเสาแล้ว
ไปถอนเสานะ
ไปไปเสา ไปเสานั่น
<laughs>
ไอ้นี่สองใจเนี่ย
ที่มันดักเมื่อกี้ไม่ทัน
นี่ผีโดนโนวันอีกแล้วอะอะไรอ่ะ
ไปหลบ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  เออต้องบล็อกอะ
อันนี้ไงถ้าถ้า
ต้องบล็อกคนโดนโนวัน
เพื่อนโดนแขวน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปลดพี่ไฟเอ้ยพี่เต้เดินหลบเลย
อุดประตูแล้วอุดประตูแล้ว
พี่ไฟ
ไฟไฟล่อล่อมาให้กูไฟล่อมาให้กูล่อมาให้กู
เดินเดินขึ้นเดินขึ้นไปมาลองที่ฮิวก่อน
ต่อเดี๋ยวต่อ ไฟล่อมาให้กูล่อมาให้กูไฟ
ฉีกไปแล้วฉีกไปแล้ว
ฮิวก่อนพี่
ไหนอะ
ฉีกไปไกลแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เต้
พี่
เดี๋ยวแล้วเข้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไม้มาก่อนลงลงไม้มาก่อนลงไม้มาก่อน
ผมยัง
เอ้ย
หลอนวะ
เดี๋ยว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 ผมขึ้นไปก่อน
ตาบอดตาบอดเต้อยู่ไหน
ไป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 วิ่งตรงวิ่งตรง
โทเทมไฟ
ตาบอด
ไปวิ่งตรง
โทเทมไฟอยู่ข้างบนใช่ป่ะพี่เต้
รีบปั่นรีบปั่น
พี่เต้ พี่เต้
thank you แล้วเต้
ฮะ
โทเทมไฟอยู่ไหนนะ
เออบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไม่มี มันเปลี่ยนจุดป่ะวะ
หาไปทางนี้แล้วหาไปทางนี้แล้ว
เต้เต้เดี๋ยวกูกลับไปบล็อกกูฮิวจะเสร็จแล้ว โอ้ไม่ทันวะ
อุ้ยหลงว่า ไม้ไม่มีตรงนั้น
มี ข้างหลังหรือวะ
ไม่มีไม่มีใช้แล้วใช้แล้ว
เฮ้ยโทเทมไฟอยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไม่มีพี่ผมอ้อมดูแล้ว
จริงๆไม่ต้องบล็อกให้กูเลยนะเมื่อกี้กูกูควรจะล้ม
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงที่ไอ้ จุกเด็กอะ ไอ้ตรงจุกเด็กอะ
ไอ้ตรงหน้าระเบียงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่จุกเด็กอะ
อ๋อข้างนอกเหรอ
ในบ้านนั้นในบ้านในบ้าน
แต่ว่าจุกเด็กไม่เห็นมีวะ
เสี่ยวเป็นโนมันนะดิ
ข้างบนข้างบนไม่มีนะผมผมดูแล้ว
เฮ้ยตาบอด
มันน่าจะย้ายจุดอ่ะ
มันถีบเครื่องเก่าพี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตาบอด
เสร็จอยู่เสร็จอยู่เสร็จอยู่ ไอ้ตรงนั้นไม่มีไม้นะถ้าตรงนั้นมีไม้นะ
ประตูอยู่ไหนวะเนี่ยลืมมอง
เอ้ามีล็อกประตู
สวยละ
นี่ไงไอ้ตรงนี้หรือเปล่าวะ ไล่เฟิร์นไล่เฟิร์นไล่เฟิร์น
แต่ว่าตรงที่ไม่เห็นมีวะ ลูกเด็กตรงไหนวะพี่
มันดักมันนี่
ประตูมันล็อกเหรอเค้ก
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
อะไร อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
ประตูล็อกอยู่พี่
กี่วิอะ อุ้ยโนวัน
โอ้ย
วิ่งโดนวันนี่ไง
แย่
งานเข้าแล้วทีเนี้ย
กฎของการโซโล่คืออะไร กฎของการโซโล่คืออะไร
ไม่ได้ผม
มันมี perk มองไหมเต้
ฮะ
เฮ้ยผมเป็นขา
ใช่ใช่ เฮ้ยแรงขอเปล่าวะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ต้องต้องมาเลยไฟต้องมาเลย
พี่พี่
กำลังไปดึงกำลังไปดึง
มันอยู่ตรงหนู
พี่มันกลับไป
มันยืนแคมป์แล้ว
รอ มันยืนแคมป์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไว้เก้าเก้าก่อนนะ
นี่ไงเจอแล้ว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 
โอเคโอเครีบถอนเดี๋ยวไปช่วย
มันเปิดได้กี่ประตูละ
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เปิดได้กี่ประตูละ
เปิดได้หนึ่งประตู
เฮ้ยมันมันเอาตุ๊กตามาหลอกอ่ะเอาตุ๊กตามาหลอก
เอาแล้วทำไมผมรางวัลนะรางวัลหายป่ะ
มันอยู่ในตุ๊กตานะ
ไม่หาย
รางวัลหายป่ะ
ไม่หาย
ผิดผิดอัน
ไม่หาย กี่อัน
ไม่หายเหรอ
มันมีกี่อันวะเนี่ย
เดี๋ยวเราเปิดไปเก้าเก้าอ่ะ มันเฝ้าใช่ไหมมันเฝ้าใช่ไหม
รางวัลจริงปะเนี่ย ไม่กินคืนกินความหวังวะ
คือโนวัน จริงๆมันต้องมีอันเดียวดิ
คืนกินความหวังวะพี่
ไปช่วยไปต้องต้องช่วยนะต้องสละว่ะ เค้กรอเปิดนะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
เปิดเลย
เฮ้ยมันมาว่ะเค้กเค้กไปช่วยนะพี่จะตายแล้ว มันมีโนวันนี่เชย
เฮ้ย มันเป็นตัวแทนแล้ว กฎการโซโล่คืออะไรนะ
ออกเลยออกเลยออกเลยเปิดไว้เก้าเก้าสองประตูแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเฟิร์นไม่ยิงมันก่อน
เฮ้ยเฟสสองเลยว่ะ
ไปสองไปสองอย่าลืมดิ
โหถ้ามีดิ้นหลุดเองนะ
วันนี้ฮิวที
ถ้ามีถ้ามีโดดในนั้นนะล้มล้มที่เกมมัน
คนพีเกมเกมไปเลยนะ โอ้โนวัน เสียเชิงท้ายเกม
ข้างบนปะวะ
ที่อยู่ตรงประตูเลยเค้ก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู
ถ้าถ้ามันไม่เฝ้านี่คือเปิดประตูแล้วมาช่วยออกได้สบายเลยนะ
เฮ้ยมันเจอผม
มาช่วยพี่คนนึงเฟิร์น ต้องรอดสองแล้ววะ
เรียบร้อยเลยมันรอบสองดีไม่ตก
แล้วเขามาล้มอยู่ข้างหลังหนูด้วย
เปิดประตูเลยก็ได้เฟิร์นอ๋อทัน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 
โนวันอยู่ข้างบน โนวันอยู่บนบ้าน
ทัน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  หาไม่เจอแล้ว
อยู่อยู่ข้างบนบ้านบ้านสองชั้น
รอเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ใช่เหรอ เปิดประตูออกเลยดีกว่าเปิดประตูออกเลยดีกว่า
เปิดเปิดเปิดเลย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 เปิดประตูเลย
ร้อย
มันแขนไหนจะรอประตูให้เฟิร์นไปหลบไม่ทันแล้ว
เปิดเปิดจะล้มป่ะเดี๋ยวเพิ่งออกนะเดี๋ยวเพิ่งออกนะ
โอเคโอเคไม่ออก
ลองเปิดก่อนนะ
มันหยอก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 
สองร้อย เอาเลย
เนี่ย
น่าจะเป็นคืนดินความหวัง
อืม
โอ้โหเสียเชิงโนวันมัน
ไม่คืนกินพี่น่าจะเป็นคืนกินความหวัง
ไม่เป็นไรรอบสองรอบสอง
พี่เต้พี่ไม่อยากรอดสักตาเลยเหรอ
โอ้ โห
เขาแรงอะ
ไม่ ไม่ใช่คืนกินอ่ะ โนวันอ่ะ
มีมีโนวันโนวัน
เอาแล้วทำไม ผมแกะผมแกะไปแล้วเหมือนกันนะ
เออ perk อะไรวะอ๋อ
ทำไมมันยังมีอยู่
perk ตาบอด ตาบอดนี่ก็มีโทเทมไฟเหมือนกัน
อ๋อมันใช่ มันใช่ มันใช่
แสดงว่าผมไปแกะไปตาบอด
เซเว่น
ใช่
อืมมันมี perk ไอ้อะไรนะที่คนเป็นขาแล้วก็ติดโนวันแล้วก็ไอ้ที่ perk ล้มไม้ใส่มันปุ๊บแล้วตาบอดอ่ะ
ตาบอดเออมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้